สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวิชาวิทยาการคำนวณสัปดาห์นี้นะคะ เราก็มาเรียนเรื่องการค้นหาข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพกันนะคะ อ่ะการค้นหาข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ เป็นการค้นหาข้อมูล ที่ต้องอาศัยเทคนิคต่างๆในการค้นหาข้อมูล เพื่อที่เราจะได้ข้อมูลที่ตรงกับความต้องการของเรามากที่สุด ซึ่งการค้นหาข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างๆที่ให้บริการในการค้นหาข้อมูลนั้น เราจะต้องใช้เทคนิคในการสืบค้นข้อมูลดังนี้นะคะ โดยคุณครูจะยกตัวอย่างเว็บไซต์ที่เป็นที่นิยมอันดับหนึ่งของโลกเลยก็คือ กูเกิล ดอท คอม นั่นเอง อ่ะ เรามาดูกันนะคะ การค้นหาข้อมูลโดยใช้คำสำคัญค่ะ ก็คือ เราจะพิมพ์คำที่เราต้องการไปเลย คือตรงประเด็นไปเลย เช่น คุณครูอยากพิมพ์คำว่า โรงเรียนสนามบิน คุณครูก็พิมพ์คำว่าโรงเรียนสนามบินไปเลย อ่ะ อันนี้เป็นเบสิกพื้นฐาน หรือคุณครูต้องการพิมพ์คำว่าอาเซียน คุณครูก็จะพิมพ์คำว่าอาเซียน ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ ต่อมาค่ะ เป็นการค้นหาโดยระบุของชนิดไฟล์นั่นเอง เป็นการค้นหาโดยเจาะจงชนิดไฟล์ที่เราต้องการ เช่น คุณครูอยากพิมพ์คำว่าโรงเรียนสนามบิน และเป็นไฟล์ PowerPoint ไฟล์ PowerPoint คือไฟล์อะไรคะเด็กๆ ที่เราเซฟกันก็คือไฟล์ พี พี ที นั่นเอง หรือตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือเป็นประเทศอาเซียน ประเทศอาเซียนคุณครูอยากได้เป็นรูปภาพคุณครูก็เป็น .jpeg หรือคุณครูอยากได้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ อ่ะ คุณครูก็ .pdf ไปเลย อ่ะ เดี๋ยวนามสกุลไฟล์คุณครูจะทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวคุณครูทำเป็น อ่า ไฟล์รูปภาพสรุปให้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแนบไปด้วยนะ การค้นหาข้อมูลโดยระบุของประเภทเว็บไซต์ ก็คือเราก็เจาะจงไปเหมือนกันค่ะ แต่ทีนี้เราจะพิมพ์คำที่เราต้องการ อ่ะ โรงเรียนสนามบิน โรงเรียนสนามบิน เราตามด้วยนี่เลย เราตามด้วยคำว่า ไซต์ อ่ะ เราจะใช้ เว็บไซต์อะไร ก็จะสมมุติคุณครูจะใช้เว็บไซต์ dot go dot th อ่ะ เขาก็จะแสดงผล หน้าเว็บไซต์ต่างๆที่เราต้องการก็คือจะเป็น dot นี้ทุกอันเลย อีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ ประเทศอาเซียน อ่ะ คุณครูอยาก ได้นามสกุลไฟล์ตรงนี้ ก็คือ dot co dot th นั่นเอง หรือประเทศอาเซียนที่คุณครูอยากได้นามสกุลไฟล์ตรงนี้ dot go dot th เขาก็จะแสดงผล เฉพาะ go dot th อีกครั้งหนึ่งนามสกุลไฟล์ อ่ะ สกุลไฟล์ เดี๋ยวคุณครูทำสรุปให้เป็นอีกรูปหนึ่งไปให้นะคะ เป็นการทบทวน เทอมที่แล้วเรียนไปแล้วไม่รู้ว่าจำได้กันหรือเปล่านะคะ การค้นหาข้อมูลโดยใช้เครื่องหมายหรือสัญลักษณ์นั่นเอง อ่ะ เรามาเริ่มกันเลย สัญลักษณ์แรกคืออัญประกาศค่ะ อ่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะ เป็นตัวอย่างนะคะ อัญประกาศเป็นการค้นหาข้อมูลที่ต้องการให้แสดงผลทุกคำในประโยคเลย ก็คือเราต้องการค้นหาคำว่าสมาชิกในอาเซียน หน้าเว็บ Google ที่เราค้นหา เขาก็จะแสดงผลคำว่าสมาชิกอาเซียน เว็บไซต์ไหนที่มีคำว่าสมาชิกอาเซียนจะแสดงผลทุกเว็บไซต์นะคะ ต่อมาค่ะ เครื่องหมายบวก เครื่องหมายบวกคือใช้ค้นหาข้อมูลที่ต้องการให้ปรากฏคำเหล่านั้น ฉะนั้นคำว่าสมาชิกบวกคำว่าอาเซียนคือเว็บไซต์ไหนที่มีคำว่าสมาชิก หรือมีคำว่าอาเซียน เขาจะแสดงผลออกมา เขาจะเลือกเว็บไซต์นั้นออกมา แล้วก็ให้เราคลิกเข้าไปศึกษาข้อมูลนะคะ ต่อมาค่ะ เครื่องหมายลบคือการค้นหาข้อมูลโดยระบุคำที่ไม่ต้องการให้ปรากฏนั่นเอง เช่น เราต้องการหาข้อมูลคำว่าอาเซียน ซึ่งอาเซียนมีหลากหลายเลย อาจจะในเว็บไซต์นั้นอาจจะมีคำว่าอาเซียนและอาหารของอาเซียน ทีนี้ teacher ไม่อยากได้ teacher ไม่อยากได้คำว่าอาหาร teacher ไม่ได้อยากรู้เกี่ยวกับอาหาร teacher ก็ขีดลบแล้วก็อาหาร ฉะนั้นเขาจะแสดงผลเฉพาะเว็บไซต์ เอ้ย เว็บไซต์ที่เป็นอาเซียน แต่เว็บไซต์ที่เกี่ยวกับอาหารหรืออาหารอาเซียน อาหารประจำชาติอาเซียน หรือมีคำว่าอาหาร เขาจะไม่แสดงผลออกมาให้เราเลือกเลยนะคะ ต่อมาค่ะ การค้นหาโดยตัวดำเนินการนั่นเอง หรือเป็นศัพท์เฉพาะนั่นเอง and และ or ค่ะ จำไว้ให้ดี and และ or and คือตัวดำเนินการที่ใช้เมื่อต้องการค้นคำสำคัญเพิ่ม โดย and เราค้นคำว่าสมาชิก and อาเซียน ฉะนั้นการแสดงผลของ Google ที่เขาจะค้นหาคำศัพท์ให้เราก็คือ เขาต้องแสดงผลคำว่าสมาชิกและอาเซียนนั่นเอง เขาก็จะแสดงผลทางหน้าจอออกมา แล้วก็ให้เราเลือกเว็บไซต์ที่เราต้องการค้นหาได้เลย ส่วน or เด็กๆ อ่ะ ส่วน or นะคะ or ภาษาอังกฤษอยู่แล้ว ซึ่งแปลว่าหรือใช่ไหม หรือ ฉะนั้น ถ้าใช้ or ประเทศของอาเซียน or อาหารประจำชาติ เขาจะแสดงผลก็คือประเทศของประเภทของอาเซียน ประเทศของอาเซียน หรืออาหารประจำชาติอาเซียนก็ได้ การแสดงผลก็คือเว็บไซต์ไหนที่มีประโยคคำว่าประเทศอาเซียน หรืออาหารประจำชาติอาเซียน เขาก็จะแสดงผลออกมาให้เราเลือก สองตัวนี้ไม่ต้องอยู่ในเว็บไซต์เดียวกันก็ได้ ไม่ต้องอยู่ในเว็บไซต์เดียวกันก็ได้ จะมีประโยคใดประโยคหนึ่งก็ได้ อ่ะ มีแค่ประโยคนี้ เขาก็แสดงผลมาให้แล้ว หรือมีประโย หรือมีแค่ประโยคนี้ประโยคที่สอง เขาก็แสดงผลมาให้เราแล้ว เพราะเราใช้ตัวดำเนินการก็คือตัว or นั่นเองนะคะ อ่ะ แบบฝึกหัดวันนี้ง่ายๆค่ะ teacher จะทำสรุปอีกแผ่นหนึ่งก็คือสรุปให้เลยเป็นสามเรื่อง สามเรื่องให้เลย เป็นสรุปเป็นไฟล์รูปภาพนะคะ ก็คือ อ่า เรื่องนามสกุลไฟล์ใช่ไหม สกุลไฟล์ แล้วก็เรื่อง อ่า สกุลเว็บไซต์ เว็บไซต์ และทีนี้ก็จะเป็นเรื่องการค้นหาข้อมูลที่เราเรียนไปเมื่อตะกี้เลย ใครดูคลิปวิดีโอแล้วยังไม่เคลียร์ยังไม่เข้าใจ เดี๋ยวลองไปอ่านสรุปที่คุณครูทำให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แบบฝึกหัดวันนี้ให้สรุปเรื่องการค้นหาข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพ ลงในสมุดวิชาวิทยาการคำนวณ หรือใครไม่สะดวกใส่กระดาษเปล่าก็ได้ ถ่ายรูปลงมานะคะ เขียนชื่อด้วยนะ คุณครูเช็คงานตาม เช็คชื่อตามงานนั่นเอง ขออภัย เช็คชื่อตามงานนะคะ เด็กๆ อ่ะ สรุปไม่ต้องสรุปมาเยอะ ไม่ต้องจดมา เอาแค่พอเข้าใจก็พอ อ่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่า ไม่เกิน หนึ่งหน้ากระดาษ ห้ามเกินนะ เอาสรุปง่ายๆ พอเข้าใจก็พอนะคะ เด็กๆ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูแนบไฟล์ไปให้ แล้วก็อย่าลืมทำงานของคุณครูด้วยนะคะ อ่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดี